ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ
เป็นชอชิงกับชอชิง
ห่างออกมา ยืมสีเมจิกหนูหน่อย เพราะว่า อันนี้คือ3นะคะอันนี้ 1.5 นะคะแบ่งครึ่ง นะคะ นี่กับนี้อันนี้ไม่ใช่นะทำให้ถูก แล้วก็ต่อมาก็แต่งตรงนี้วิธีการก็คือพับตัวนี้ เห็นไหมคะข้างล่างไม่ต้องไปสนใจมันเราจะเอาแต่ช่วงเอวนะคะ วัดลงมาเซน ถ้าเราไอ้นั่นเราก็ใช้สกอตเทปติดถ้าเราไม่ก็ไม่ต้องใส่วัดปิด
เซนหนึ่งเราขึ้นไป
เซนหนึ่งจากเกร็ดแรกเหรอคะครู
เซนหนึ่งจากกลางหน้า วัดดูว่าเท่าไหร่จับไว้
เซนหนึ่งจากกลางหลัง
อันนี้ก็เซนหนึ่งจากกลางหลังเวียนมา วัดดูสิเท่าไหร่ ต่อ ชิ้นนี้ตรงนี้ตรงนี้ เท่าไหร่35ครึ่ง35หน่อยๆที่จริงมันก็เกือบจะ35เนาะไม่เป็นไรถูกต้อง ได้อันนี้อาจจะเอาเข้ามานิดนึงก็ได้ เนี่ยตรงนี้แค่นั้นเอง ทำของตัวเองค่ะ
แล้วก็แปะสกอตเทป
ทำของตัวเองปรับเอวของตัวเองเสร็จแล้วใครที่ยังไม่แน่ใจที่วัดตัวมาให้ครูวัด